ถ้าเพื่อนๆอยากหาจุดกลับตัวให้แม่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำความรู้จักกับสัญญาณที่เรียกว่า Divergence โดย Divergence เนี่ยจะแบ่งแยกออกเป็น Bullish กับ Bearish Divergence โดยสัญญาณ Divergence นั้นนะครับก็คือสัญญาณความขัดแย้งกันระหว่างราคาและก็ Indicator โดยแบ่งแยกออกเป็น Bullish Divergence และ Bearish Divergence Bullish เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ราคาเนี่ยมีการทำ low ต่ำลงนะครับ แต่ Indicator เนี่ยมีการทำ low สูงขึ้น ส่วน Bearish Divergence คือสัญญาณที่ราคาเนี่ยมีการทำ high สูงขึ้น แต่ Indicator เนี่ยมีการทำ high ต่ำลง ซึ่งเป็นความขัดแย้งกันเองในราคา ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเทรดนะครับ ถ้าเราเจอสัญญาณ Divergence แล้วสิ่งที่เราต้องหาก็คืออะไรครับ สัญญาณการเกิด Liquidity Zone Liquidity หรือว่าการเคลียร์สภาพคล่องคือการที่ราคาเนี่ยมีการเบรกแนวรับแนวต้านสำคัญขึ้นไป แล้วมีการกลับตัวลงมา โดยทิปที่ผมอยากจะเสริมนะครับก็คือการเอาสัญญาณนี้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการเทรดในช่วงที่ราคาเนี่ยเป็นเทรนด์โดยผมจะใส่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เข้าไปในกราฟครับ ซึ่งเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยก็คือเส้นที่ใช้ในการบอกเทรนด์ถ้าราคาเนี่ยต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นคือเทรนด์ขาลง แต่ถ้าหากว่าราคาเนี่ยวิ่งอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นหมายความว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น โดยเครื่องมือ indicator ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ indicator ไปที่หน้า Technical กดเข้าไปเลยครับ ให้พิมพ์เข้าไปเลยครับว่า RSI Divergence ในหมวดหมู่ Technical มันจะขึ้นมาว่า RSI Divergence Indicator ตัวนี้แหละครับ ให้กดเรียกออกมาเลย พอเราเรียกออกมาปุ๊บ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยมีการเกิดสัญญาณ Divergence Indicator จะแสดงผลออกมาบน panel ด้านล่าง จากในภาพนี้นะครับ ราคาเนี่ยเกิดสัญญาณ Divergence สอง จุด ที่บริเวณจุดที่ผมวงทั้ง สอง จุด และหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็มีการกลับตัวลงอย่างมีนัยยะทั้ง สอง ครั้งครับ เพื่อนๆสามารถลองนำ trick นี้ไปใช้ประกอบกับการเทรดของตัวเองได้นะครับ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถหาจุดเข้าที่เทรดแม่นขึ้นและคมมากขึ้นได้ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ